รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
The Destination.
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Destination ประทับใจที่ปลายทาง วันนี้นะคะต้นอ้อพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะมีสถานที่ท่องเที่ยวสวยงามเยอะมากๆเลย วันนี้ต้นอ้อจะพาคุณผู้ชมไปที่วัดแห่งหนึ่งที่มีความสวยงาม มีความศักดิ์สิทธิ์ และเป็นแหล่งท่องเที่ยว ที่เวลานักท่องเที่ยวมาที่เขาค้อแล้ว จะต้องแวะไปถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกค่ะ และยังไม่พอต้นอ้อจะพาคุณผู้ชมไปดูที่พักที่เขาค้อด้วย ที่เขาค้อนะคะขึ้นชื่อเรื่องของวิวสวยทะเลหมอกค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ต้นอ้อจะพาคุณผู้ชมไปที่พักแห่งหนึ่งนะคะ ที่จะเห็นวิวทะเลหมอก หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลย จะพาไปที่ไหนตามต้นอ้อมาเลยค่ะ ตอนนี้นะคะต้นอ้อเข้ามาอยู่ภายในวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วค่ะ ซึ่งที่นี่ตั้งอยู่บนยอดเขาในหมู่บ้านทางแดง เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ความเป็นมาของวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะคะ ก็จะมีชาวบ้านค่ะ เห็นลูกแก้วลอยเหนือฟากฟ้าแล้วหายลับเข้าไปในถ้ำค่ะ ชาวบ้านเชื่อกันว่าเป็นพระบรมสารีริกธาตุเสด็จมา และเรียกสถานที่นี้ว่าเป็นสถานที่มงคลศักดิ์สิทธิ์ เรียกตามๆกันมาว่าผาซ่อนแก้วค่ะ ด้านหลังของต้นอ้อนะคะคือเจดีย์พระธาตุเก้าชั้นค่ะ ซึ่งบริเวณนี้นะคะเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมสำหรับพระสงฆ์และพุทธศาสนิกชนทั่วไปค่ะ คุณผู้ชมจะเห็นว่าตัววัดค่ะ มีการประดับประดาด้วยกระจกหลากสี ซึ่งมีความสวยงามมากๆ และบริเวณใต้ฐานเจดีย์จะเป็นที่รวบรวมเก็บหลักธรรมคำสอนและปริศนาธรรมเอาไว้ด้วยค่ะ วัดแห่งนี้นะคะคุณผู้ชมสามารถมาท่องเที่ยว หรือจะมาปฏิบัติธรรมก็ได้ค่ะ ตอนนี้นะคะต้นอ้อพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่วิหารพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ค่ะ ซึ่งเป็นองค์สีขาวๆอยู่ด้านหลังของต้นอ้อนะคะแล้วก็สร้างอยู่ตรงกลางโอบล้อมไปด้วยภูเขาสูงใหญ่สวยงามมากๆค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะสร้างขึ้นเพื่อร่วมน้อมถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในมหาวโรกาสเฉลิมฉลองพระชนมายุ แปดสิบห้า พรรษาขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า เป็นการสืบสานพระพุทธศาสนาให้ดำรงคงอยู่คู่แผ่นดินไทยสืบต่อไปค่ะ บริเวณด้านหน้าวิหารค่ะ คุณผู้ชมสามารถชมวิวความสวยงามธรรมชาติของเขาค้อได้เลยค่ะ สวยงามมากค่ะ โห พี่แดงอันนี้คือแบบเห็นวิว หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาจริงๆนะคะ
ใช่ค่ะอันนี้วิวกว้าง ร้อยแปดสิบ เลยค่ะ
คือเหมือนเราได้มาพักผ่อนแบบเต็มที่
ค่ะ
The Destination.
ถึงแม้ว่าช่วงนี้นะคะ เขาจะเริ่มให้เราสามารถถอดแมสในที่สาธารณะได้นะคะ แต่ก็อยากให้ทุกคนว่าถ้าไม่จำเป็นค่ะ ใส่แมสเอาไว้ดีกว่าค่ะ เพราะอย่าลืมว่าไม่ติดถือว่าดีที่สุดค่ะ ด้วยความห่วงใยจากรายการ The Destination ประทับใจที่ปลายทางค่ะ
The Destination.
ตอนนี้นะคะต้นอ้ออยู่ที่ หนึ่งแปดศูนย์ All Day All Season ค่ะ และด้านข้างของต้นอ้อคือพี่แดงผู้จัดการที่นี่นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่แดงคะ โอ้โห บรรยากาศดีมาก ลมเย็นสบายมากๆเลยนะคะ คอนเซปต์ของ หนึ่งแปดศูนย์ All Day All Season คืออะไรคะ
ของเราจะเน้นการพักผ่อนค่ะ แล้วก็เน้นเป็นส่วนตัว แล้วก็วิวของเราจะสามารถมองเห็นทะเลหมอกได้ ร้อยแปดสิบ องศาเลยค่ะ
โอ้ ก็คือทุกห้องที่นี่จะมองเห็นวิว
ใช่ค่ะ
เห็นภูเขา เห็นทะเลหมอก
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลย
ค่ะ
ไม่มีบังกันเลย
ไม่มีบัง
จะพักห้องไหนก็จะเห็นวิวเหมือนกัน
ค่ะ
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะ พี่แดงคะ คืออีกหนึ่งจุดนะคะ ที่ต้นอ้อเห็นบริเวณนี้เลย ก็คือน้องหมี น้องหมีจะอยู่ในรีสอร์ทหลากหลายจุดมากๆเลยค่ะ ทำไมถึงต้องมีหมีด้วยคะที่นี่
อ๋อ ของเราจะบ่งบอกว่าตอนนี้คือบนเขาค้ออากาศจะหนาวทั้งปี แล้วเหมือนอารมณ์ที่แบบเราอยู่ขั้วโลกเหนือใช่ค่ะ
ขั้วโลกเหนือ
มีหมีขาว ทั้งหมดจะมี สาม ตัวนะคะ
แต่ละตัวน่ารักมากๆเลยนะคะ มีชื่อเฉพาะของเขาไหมคะ
มีค่ะ
มีอะไรบ้างคะ
ตัวนี้ชื่อน้องอุ๋งอุ๋ง ส่วนตัวนั้นองศาค่ะ
ค่ะ
ส่วนตัวนั้นชื่อฟาเรนไฮต์ค่ะ ต้อนรับอยู่ที่คาเฟ่นะคะ
โอ้โห คุณผู้ชม น่ารักมาก ๆ เลยนะคะ ถ้ามาเช็คอินที่ หนึ่งแปดศูนย์ All Day All Season ห้ามพลาดที่จะมาถ่ายรูปกับน้องหมีทั้ง สาม ตัวด้วยนะคะ พี่แดงคะ แล้วที่นี่มีทั้งหมดกี่ห้องคะ
ทั้งหมดจะมี สิบห้า ห้อง สิบสาม หลังค่ะ จะแยกเป็น Superior สาม หลัง Family Superior หนึ่ง หลังค่ะ วิว เก้าสิบ องศา แล้วก็
อื ม
Deluxe แปด หลัง แล้วก็ Family Deluxe หนึ่ง หลังค่ะ วิว หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ
อือหือ คือห้องก็น้อยมากๆด้วยอยู่แล้วนะคะ ก็เลยต้องแบบเน้นเรื่องวิวสวยๆ
ใช่ ค่ะ
นอกจากห้องพักแล้วมีโซนอื่นอีกไหมคะ
มีค่ะ ของเราจะมีโซนให้บริการคือคาเฟ่ ร้านอาหาร แล้วก็จะเป็นบาร์เล็กๆค่ะ น่ารัก
คนข้างนอกสามารถเข้ามาใช้บริการได้ไหมคะ หรือว่าจะต้องเป็นเฉพาะคนที่พักที่นี่เท่านั้น
สามารถเข้ามาใช้บริการได้ค่ะ
อืม นั้นเดี๋ยวให้พี่แดงนะคะ พาต้นอ้อไปดูในแต่ละโซนว่ามีอะไรบ้าง
ได้ค่ะ
วิวจะสวยขนาดไหน ไปเลยค่ะพี่แดงไปค่ะ
ค่ะ เชิญค่ะ
โอ้โห ว้าว พี่แดง ห้องสวยน่ารักมากๆเลยนะคะ
ห้องนี้เป็น Superior ค่ะ
Superior มีทั้งหมดกี่ห้องคะ
ใช่ค่ะ มีทั้งหมด สาม ห้องค่ะ Superior
อืม แล้วสิ่งอำนวยความสะดวกที่นี่มีอะไรบ้างคะ
ของเราจะเป็นห้องแอร์นะคะ มีทีวี มีเครื่องทำน้ำอุ่นค่ะ แล้วก็กาต้มน้ำร้อนตู้เย็นค่ะ แล้วก็อันนั้นจะเป็นเครื่องดื่มฟรีนะคะ เป็นพวกกาแฟมาม่าอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วมี Wi-Fi ไหมคะ
มีค่ะ ฟรี Wi-Fi ด้วยค่ะ
ฟรี Wi-Fi
ค่ะ
ห้องนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ราคาเริ่มต้นที่ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ
สามพันห้าร้อยอ๋อ
ต่อสองท่าน ใช่ค่ะ พร้อมอาหารเช้าด้วยค่ะ
แล้วถ้า พร้อมอาหารเช้าด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วถ้ามาเป็นครอบครัวมีลูกมาด้วยคนหนึ่งพักด้วยกัน
สามารถเสริมที่นอนได้ค่ะ
เสริมเตียงได้
ใช่ค่ะ
เสริมเตียงประมาณเท่าไหร่คะ
เจ็ดร้อย บาท พร้อมอาหารเช้าค่ะ
อืม อ่ะ คุณผู้ชม ใครชอบที่นี่ก็มาพักตรงนี้ได้แบบนี้
ได้
โห พี่แดง ห้องน้ำนี่นั่งเล่นได้เลยนะคะ <laughs> ห้องน้ำกว้างมาก
ค่ะ ห้องน้ำของเราจะกว้างมากเลยค่ะ
มีอ่างล้างหน้าชักโครกแล้วก็มีโซนที่อาบน้ำปิดเรียบร้อยแยกกันนะ
ใช่ค่ะ
สวยงามมากค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างคะ สวยไหมคะ
โอ้โห วิวดีมากๆเลย นี่ขนาดเป็นห้องแบบ Superior ระเบียงยังกว้างขนาดนี้ นั่งชิลๆข้างนอกได้เลยนะคะ แล้วยิ่งนั่งชิลข้างนอกเนี่ย
ค่ะ
เห็นภูเขา คือตอนเช้าก็จะมีทะเลหมอกด้วย
ใช่ค่ะทะเลหมอกเป็นวิวทะเลหมอกเลย
แล้วต้นอ้อเห็นมีบ่อน้ำข้างล่างบ่อน้ำข้างล่างนั่นคืออะไรคะ
ใช่ค่ะอ่างเก็บน้ำ อันนี้จะเป็นอ่างเก็บน้ำรัตนัยค่ะ
ก็คือเป็นเหตุผลที่ทำให้มีทะเลหมอกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ต้นเหตุของทะเลหมอก
อ๋อ
เพราะว่าจะมีความชื้นแล้วก็ทำให้เกิดทะเลหมอกอะค่ะ
สวยงามมากๆเลยนะคะ คือนั่งเรารู้สึกเราได้พักผ่อน
ใช่ค่ะ เน้นการพักผ่อนเป็นส่วนตัวอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนตอนเย็นนะคะ ตรงนี้เป็นวิวพระอาทิตย์ตกค่ะ คุณอ้อ
โอ้โห นี่คือขนาดห้อง Superior เราก็ได้เห็นวิวขนาดนี้เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ว้าว คือโรแมนติกมากๆ มาเป็นแบบคู่รักได้เลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
สวีทหวานแหววตอนเย็นๆตอนเช้าตื่นมาดูทะเลหมอก
นั่งเฉย ได้ค่ะ
ตอนเย็นดูพระอาทิตย์ตก
ค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
น่ามาที่สุด
เชิญค่ะ
อืม ว้าว พี่แดงค่ะ ห้องนี้ก็กว้างเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ห้องนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
อันนี้เป็น Type Deluxe ค่ะ
Deluxe
ใช่ค่ะ Deluxe
แตกต่างจาก Superior ไงคะ
แตกต่างกันที่วิวค่ะ อันนี้จะเป็นวิว ร้อยแปดสิบ องศา
อ๋อ Superior จะ เก้าสิบ องศาอันนี้วิว
ใช่ค่ะ
หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา
ใช่ค่ะ
แล้วสิ่งอำนวยความสะดวกในห้องเหมือนกันไหมคะ
ไม่เหมือนค่ะ ต่างกันตรงกาแฟ เครื่องทำกาแฟแคปซูล แล้วก็จะมีโซฟาเล็กๆให้นั่งพักผ่อนอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ มีตรงนี้แต่ก็จะมีทีวีตู้เย็นเครื่องทำน้ำอุ่น
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ เครื่องทำน้ำอุ่น
มีไดร์เป่าผม
ใช่ค่ะ
สิ่งอำนวยความสะดวกคือครบเลย
ค่ะ ครบ แล้วก็จะมีโต๊ะทำงานเล็กๆให้นั่งทำงานได้
ตรงนี้
ใช่ค่ะ
ห้องกว้างมากเลยนะคะ อันนี้ขนาดประมาณเท่าไหร่คะ
อันนี้ สี่สิบสี่ ตารางเมตรค่ะ
ที่ Superior ก็ สี่สิบสี่
รวมใช่ค่ะเท่ากัน
ตารางเมตรเดียวกัน
ขนาดเท่ากัน
ราคาห้องนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้ราคาจะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ต่อสองท่านพร้อมอาหารเช้านะคะ
ถ้าเสริมที่นอนราคาเท่าไหร่คะ
หนึ่งพัน บาทพร้อมอาหารเช้าค่ะ
ครบนะคะ บรรยากาศดีมาก ออกไปดูที่ระเบียงได้ไหมคะ อยากเห็นวิว
ได้ค่ะ
หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา
ค่ะ
โห พี่แดงอันนี้คือแบบเห็นวิว หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาจริงๆนะคะ
ใช่ค่ะอันนี้วิวกว้าง ร้อยแปดสิบ เลยค่ะ มองเห็นแบบซ้าย
เขานี้
ขวา
มาเขาตรงนี้เลย
ค่ะ
แล้วเห็นอ่างเก็บน้ำด้วย
ใช่ค่ะ อันนี้มองเห็นอ่างเก็บน้ำชัดเลย
สวยงามมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
คือเหมือนเราได้มาพักผ่อนแบบเต็มที่
ค่ะ
ระเบียงก็ใหญ่นะคะ มีความเป็นส่วนตัวมากๆ
ส่วนตัวมากๆ อันนี้เน้นความเป็นส่วนตัวค่ะ แล้วเราปลูกต้นไม้เป็นกำแพง
อืม
เพื่อจะให้รู้สึกว่าส่วนตัวจริงๆอะค่ะ
เหมือนเรามาพักแล้วแบบจะทำอะไรก็ได้ตรงนี้เป็นของฉันแล้วก็เห็นวิว หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาโอ้โห
ใช่ค่ะมาพักผ่อนจริงๆ สูดอากาศ
อืม
คุณอ้อหิวหรือยังคะ
อุ๊ยพี่แดงเหมือนรู้ใจอ่ะ เสียงท้องร้องกอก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 
ค่ะ
<laughs> จะพาไปกินข้าวแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวพาไปที่โซนร้านอาหารนะคะ
อ้าวไปเลยสิคะ
ค่ะ
รออะไรคะหิวขนาดนี้แล้วไปเลยค่ะ ทอดมันดอกกล้วยป่า
ใช่ค่ะเป็นหัวปลีค่ะ รสชาติของหัวปลีป่าจะหวาน แต่ส่วนหัวปลีธรรมดาจะฝาดฝาดนิดนึงอะค่ะ
วันนั้นหัวปลีป่าก็จะอร่อยกว่าสิ
ใช่ค่ะ อร่อยกว่า
The Destination.
สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับสถานการณ์โควิดในช่วงนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ ก็ได้มีมาตรการให้เราเนี่ยได้ถอดแมสออกจากบ้านกันได้นะคะ แต่ว่ายังไงเนี่ยการ์ดก็ต้องอย่าตกนะคะ ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังไปไหนเนี่ยก็คือถ้าเกิดคนเยอะๆ ก็ใส่แมสเอาไว้เนี่ยถือว่าเป็นการป้องกันตัวเองได้ดีที่สุดเลยนะคะ แล้วอย่าลืมค่ะ ล้างมือกันบ่อยๆด้วยนะคะ ด้วยความห่วงใยจากหลิงหลิงและก็รายการ The Destination ค่ะ
The Destination.
ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขของต้นอ้อเลยค่ะเพราะว่าเป็นช่วงของการกินพี่แดงคะเมนูอาหารเต็มโต๊ะเลย
ค่ะ
ที่นี่เวลาลูกค้าเข้ามาในร้านอาหารส่วนใหญ่เขาจะสั่งเมนูอะไรบ้างคะ
อย่างเช่นเมนูนี้นะคะ ทอดมันดอกกล้วยป่าค่ะ
ทอดมันดอกกล้วยป่าทำไมต้องเป็นดอกกล้วยป่าด้วยคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าดอกกล้วยป่าของเราเอกลักษณ์ของเรานะคะ จะปลูกเองนะคะ แล้วก็อยู่ในป่าจริงๆ
ก็คือเป็นป่าของเราเองเราปลูกเอง
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วเราเอาอะไรของกล้วยป่ามาทำเป็นเมนูนี้คะ
เป็นหัวปลีค่ะ
หัวปลีอ๋อก็คือตัวนี้เลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่คุณผู้ชมหัวปลีป่าหน้าตาเป็นแบบนี้คือถ้าจะนอดูทรงแล้วเนี่ยถ้าหัวปลีป่าจะหัวเล็กกว่าหัวปลีทั่วไปถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วรสชาติมันเป็นไงคะ
รสชาติต่างกันค่ะ
รสชาติต่างกันยังไงคะ
รสชาติของหัวปลีป่าจะหวาน แต่ส่วนหัวปลีธรรมดาจะฝาดฝาดนิดนึงอะค่ะ
วันนั้นหัวปลีป่าก็จะอร่อยกว่าสิ
ใช่ค่ะ อร่อยกว่า
เอาเรายังไม่เคยกินนะเดี๋ยวค่อยลองชิมและเขียวๆนี่คืออะไรคะ
เป็นชะอมค่ะ ทอดใส่ชะอม
ก็คือใส่หัวปลีด้วยแล้วก็ชะอมด้วยทอดด้วยกัน
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะทานกับ
เป็นทอดมันก็ต้องกินกับ
น้ำอาจาดค่ะ
เป็นสูตรของที่นี่
ใช่ค่ะ
อ่ะอันนี้เมนูแรกนะคะเดี๋ยวเราค่อย
ค่ะ
กลับมาชิมแล้วเมนูต่อมานี่คืออะไรคะ
อันนี้จะเป็นแกงส้มยอดมะระหวานชุบไข่ทอดกุ้งสดค่ะ
อืมจากชะอมมาเป็นยอดมะระหวานยอดมะระหวานนี่คือหน้าตาเป็นยังไงนะคะ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นเมนู อันนี้ลูกค่ะ
อันนี้ลูกเขา
ใช่ค่ะ
อันนี้ลูกเขาหน้าตาเป็นแบบนี้
ใช่
อันนี้คือมะระหวานแต่ว่าที่เป็นเขียวๆนี่คือเหมือนเป็นยอดของเขาอืม
ค่ะ เป็นยอดใช่ค่ะ เป็นผักพื้นบ้านนะคะ ที่ปลูกบนเขาค้อเยอะมากเลยค่ะ
ถัดมาค่ะอันนี้คืออะไรคะ
อันนี้ตัวนั้นเลยค่ะ
ก็คือมะระหวานอันนี้เอาหยิบมาอีกหนึ่งรอบแล้วกันคุณผู้ชมมะระหวานแบบนี้อ๋อ
ใช่ค่ะ มะระหวานผัดไข่ค่ะ อันนี้เมนู
แล้วคือรสชาติมันจะเป็นยังไงนะคะคือมันจะหวานๆเหรอคะ
หวานใช่ค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวต้องลองแล้วหวานจริงหรือเปล่าเมนูนี้เป็นเมนูที่แบบเหมือนยอดฮิตของที่นี่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นเมนูเห็ดหอมทอดซีอิ๊วนะคะ เป็นเมนูทานเล่นค่ะ ลูกค้าส่วนมากจะสั่งมาทานเล่น ไม่งั้นก็ทานกับข้าวก็ได้ค่ะ
อ๋อ อ่ะเดี๋ยวเรามาชิมทีละจานนะคะ มาถึงจานนี้หน้าตาเหมือนไข่ดาวนะคะ แต่ว่ามันมีขนาดใหญ่แล้วมีความพิเศษยังไง อันนี้ชื่อว่าอะไรคะ
ไข่ดาวหมอกค่ะ
ไข่ดาวหมอกทำไมชื่อชื่อไข่ดาวหมอกคะ
ใช่ค่ะ เราตั้งชื่อให้เข้ากับพื้นที่ของเราอะค่ะ
เพราะว่ามีหมอกทะเลหมอก
เป็นทะเลหมอกใช่ค่ะ
และความพิเศษของจานนี้คืออะไรคะ
แบบเราแยกระหว่างไข่แดงกับไข่ขาว ทอดไข่ขาวก่อนให้กรอบๆแล้วค่อยทอดไข่แดงทีหลังอะค่ะ
อ
แล้วมันืก็จะเหมือนกรอบทุกที่เลยอะค่ะ
ม อืม ก็จะแตกต่างจากไข่ดาวทั่วไป
ใช่ค่ะ
เลยชื่อไข่ดาวหมอกนะคะอ่ะนั้นเดี๋ยวมาลงมือกินกันดีกว่า
ไข่ดาวหมอก
ว่าแต่ละจานเนี่ยเด็ดขนาดไหนบ้างค่ะ เมนูนี้นะคะคือทอดมันดอกกล้วยป่าค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องกินกับน้ำอาจาดสูตรเด็ดของที่นี่ อืม คุณผู้ชมอร่อยมากๆเลยนะคะ คือหัวปลีอย่างที่พี่แดงบอกเลยว่ามันจะมีรสชาติหวานไม่ฝาดเหมือนหัวปลีทั่วไป แล้วก็มีรสชาติของชะอมที่เขาใส่เข้ามาในทอดมันด้วย อร่อยกรอบมากๆ น้ำอาจาดเปรี้ยวหวานลงตัว เมนูต่อมานะคะ อันนี้เป็นเมนูแกงส้มยอดมะระหวานใส่กุ้งค่ะ นี่ เมนูนี้ก็อร่อยมากๆเลยนะคะ กลมกล่อมกับตัวไข่กับแกงส้มมากๆคุณผู้ชม อันเนี้ยเป็นอีกหนึ่งเมนูที่เราชอบเลยนะคะ อันนี้นะคะเป็นมะระหวานผัดไข่ค่ะ อือหือคุณผู้ชม คือใครที่บอกว่าไม่ชอบกินมะระ เพราะว่ามันขมนะคะ ต้องมากินมะระหวานที่นี่ เพราะว่าหวานอร่อยกรอบ ผัดกับไข่โอ้ยได้ข้าวร้อนๆเนี่ยอร่อยเด็ดมากๆเลยค่ะ เมนูต่อมานะคะคือเห็ดหอมทอดซีอิ๊วซึ่งเป็นเมนูทานเล่นที่นี่ ที่คนมาแล้วก็สั่งเป็นประจำเลยนะคะ กินกับน้ำจิ้มบ๊วย อืม คือเมนูเห็ดหอมทอดซีอิ๊วเหมาะกับการกินเล่นมากคุณผู้ชม คือมันมีกลิ่นหอมของเห็ดหอม แล้วการทอดซีอิ๊วของเขาพอมากินกับน้ำจิ้มบ๊วย มันจะได้ทั้งความเค็มความหวานนัวๆรวมกันอร่อยลงตัวอีกแล้วนะคะ เมนูนี้เด็ดมากค่ะ
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ ร้อยแปดสิบ All Day All Season Coffee Cafe แล้วนะคะ
อืม ขนมเครื่องดื่มเพียบเลยนะคะ
ค่ะ
พี่แดงคะและเมนูเครื่องดื่มที่เวลาลูกค้ามาที่นี่แล้วต้องสั่งเลย มีอะไรบ้างคะ
เนี่ยค่ะ ข้างหน้านี้เลยค่ะ
นี่เลยใช่ไหมคะอ่ะเริ่มจากแก้วนี้ก่อนเลย
ใช่ค่ะ
แก้วนี้คืออะไรคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ
อันนี้จะเป็นคาราเมลมัคคีโต้ค่ะ
อ๋อมันมีความพิเศษยังไงคะแก้วนี้
ใช่ค่ะ อันนี้กาแฟของเราจะเป็นกาแฟอาราบิก้าเขาค้อนะคะ
ก็คือเป็นกาแฟในท้องถิ่นเลย
ใช่ค่ะ ใช
คนใน่ท้องถิ่นปลูกเอง
ใช่ค่ะ
เราก็เอามาทำที่นี่เลย
เป็นเขาค้อ ค่ะ
ถัดมาค่ะ
อันนี้เป็นชากุหลาบน้ำผึ้งมะนาวค่ะ
ความพิเศษคือ
อันนี้จะเปรี้ยวพอดีอร่อยอะค่ะ รสชาติจัดจ้าน
เปรี้ยวหวานพอดีอร่อยนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ มา ถัดมาค่ะ
อันนี้จะเป็นอเมริกาโน่มะขามค่ะ
อเมริกาโน่
ใช่ค่ะ
มะขามทำไมถึงเป็นมะขามล่ะคะ
ใช่ค่ะ มะขามเป็นไอ้ผลไม้พื้นที่ของเราอยู่แล้วอะค่ะเป็นของเพชรบูรณ์ใช่ค่ะ
มะขามหวาน เพชรบูรณ์ มะขามหวาน
ใช่ค่ะ
เราก็เลยเอามะขามมาใส่ในกาแฟ
ใช่ค่ะ
โอ้โห เป็นรูปแบบใหม่นะคะ พี่แดงคะ และเมนูนี้ล่ะคะ หน้าตาน่ากินมาก คืออะไรคะ
ค่ะอันนี้จะเป็นเค้กเชอร์รี่ชีสพายค่ะ
เชอร์รี่ชีสพาย
ใช่ค่ะ
ดำๆนี่คืออะไรคะ
อันนี้จะเป็นโอริโอค่ะ
และไอศครีมนี่คือ
ไอศไอศครีมสตรอเบอรี่ค่ะ
คือเราก็กินพร้อมๆกันใช่ไหมคะคู่กันแบบนี้เลยหน้าตาสวยงาม
ใช่ค่ะเสิร์ฟคู่กันใช่ค่ะ ค่ะ
น่ารับประทานมากๆค่ะ ไอศครีมที่นี่เนี่ยก็จะมีหลายรสชาติมาก คุณผู้ชมก็สามารถเลือกได้
ค่ะ
หรือว่าจะซื้อกลับก็ได้ด้วยเหมือนกัน
ได้ค่ะ
มีเป็นแท่งด้วย
ใช่ค่ะ มีเป็นแท่งด้วย
แต่ว่าตอนนี้ขอชิมเครื่องดื่มด้านหน้านี้ก่อน เพราะว่าเป็นเมนู signature ของที่นี่พี่แดงคะคือมาเที่ยวที่นี่นะคะ หนึ่งแปดศูนย์ all day all season ครบทุกอย่างเลยค่ะ ทั้งเรื่องของที่พัก
ใช่ค่ะ
วิวสวยๆ ทะเลหมอก อาหารอร่อย มีคาเฟ่ มีโซนให้เรานั่งพักผ่อนได้แบบเต็มที่มากๆ ถ้าคุณผู้ชมนะคะสนใจอยากจะมาพักที่นี่
ค่ะ
ติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างคะ
ทาง เฟซบุ๊ก ค่ะ เฟซบุ๊ก ก็ชื่อรีสอร์ทเลย ร้อยแปดสิบ All Day All Season ค่ะ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ค่ะ
มีเบอร์โทร
ศูนย์ เก้า หก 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 ห้า สอง เก้า ห้า สี่ ค่ะ
อยากจะมารับประทานอาหารเฉยๆ หรือว่าจะมาที่คาเฟ่ก็ได้เหมือนกัน หรือจะมาพักที่นี่ตลอดทั้งวันก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ครบจบในที่เดียวเลย รับรองว่าจะเป็นการพักผ่อนที่คุณผู้ชมมีความสุขมากๆ วันนี้ขอบคุณพี่แดงมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
พาต้นอ้อทัวร์ทั่ว หนึ่งแปดศูนย์ all day all season เลย ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พิเศษสำหรับแฟนรายการ The Destination ค่ะ ต้นอ้อมมีของที่ระลึกมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคย เพียงแค่คุณผู้ชมร่วมสนุกตอบคำถามง่ายๆ และคำถามประจำสัปดาห์นี้มีอยู่ว่า มาสคอตที่เป็นตุ๊กตาหมีที่อยู่ในรีสอร์ทแห่งนี้มีทั้งหมด สาม ตัว ชื่อว่าอะไรบ้าง ถ้าทราบคำตอบแล้วส่งคำตอบมาที่แฟนเพจ The Destination ได้เลยค่ะ และถ้าคุณผู้ชมเป็นผู้โชคดีก็จะได้รับของรางวัลจากต้นอ้อไปเลย ตอนนี้ได้เวลาไปฟังเฉลยคำถาม รายชื่อผู้โชคดีประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วค่ะ ทริปนี้นะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่ง destination ที่ต้นอ้ออยากแนะนำคุณผู้ชมเลยสำหรับใครนะคะไม่รู้ว่าจะไปท่องเที่ยวที่ไหนดีในช่วงปลายฝนต้นหนาว แนะนำมาที่เขาค้อค่ะ เพราะว่าช่วงปลายฝนต้นหนาวนะคะ เขาค้อคุณผู้ชมจะได้เห็นบรรยากาศธรรมชาติสวยงาม เห็นทะเลหมอกเต็มไปหมดเลยนะคะ อากาศดีตลอดทั้งปีด้วยค่ะ แล้วก็ยังมีวัดสวยๆนะคะให้คุณผู้ชมได้ไปท่องเที่ยวเก็บภาพความประทับใจอีกด้วยค่ะ ถ้าคุณผู้ชมเปิดมารับชมไม่ทัน สามารถติดตามย้อนหลังได้ผ่านทางแฟนเพจ The Destination ค่ะ วันนี้หมดเวลาของต้นอ้อแล้ว กลับมาพบกันใหม่นะคะ ในรายการ The Destination ทาง ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก ค่ะ ต้นอ้อลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
The Destination.